สวัสดีค่ะ นี่จูนเองนะคะ เป็นไงกันบ้าง นี่ช่วงนี้จูนก็ยังสอบไม่เสร็จเลย เหลืออีกสองวิชาเลยอะ่ะ ก็เครียดมาก อ่านหนังสือเกือบทุกวันอะ่ะ ก็เลยคิดว่าเราเบรกกันดีกว่า มาเล่นเกมกัน จริงๆแล้วจูนก็เป็นคนติดเกมนะคะ เพราะว่าเกมในมือถือเยอะมากเลย เนี่ยโชว์ให้ดู มีหนึ่งสองสามหน้าเลยอะเป็นเกมหมดเลย เกมทั้งนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีแค่เกมเดียวที่ช่วงนี้จุนกำลังเล่นเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าอืมได้ข่าวว่ามันกำลังฮิตกันอยู่ เห็นเพื่อนๆใครๆก็เล่นหมด ก็เลยกลัวตกเทรนด์ก็เลยต้องเล่นตามเขาเนาะ ชื่อเกมชื่อ Dance Now นะคะ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย และนี่ก็คือตัวละครของจูนนะคะ น่ารักใช้ได้เลยเนาะ เนี่ยสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่อะ add จูนเลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกัน ชื่อจูนคือแจ็คกี้แฮร์รี่นะคะ อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าปกติเล่นเกมไม่เคยใช้ชื่อจริงตัวเองอยู่แล้ว ก็นี่คือรูป display นะคะ add ได้เลย เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกัน จริงๆต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ใครๆก็เป็นเน็ตไอดอลได้ แค่โหลดเกมใส่รูปตัวเองเข้ามาแล้วก็เล่นเกมกับคนอื่น ก็ได้เพื่อนเยอะขึ้นมากมาย แล้วก็ได้คนรู้จักเรามากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมกับจูนก็โหลดเกมนี้มาได้เลยนะคะ หรือว่าแค่อยากปาร์ตี้มอบรางวัลกันแบบไม่อั้นก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ มันจะมีสามแบบที่ปกติจูนเล่นจูนก็จะเลือกอันนี้นะคะ คือ Dance Battle นะคะเนี่ยอ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นเกมนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอ่านหนังสือต่อ ไว้เล่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดเกมนะ อย่าลืม add เราด้วย